อืมดูหิมะที่หิมะ
นี่ดูภูเขานี่สวย
ดูภูเขาโอ้โห
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเข้าถ้ำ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 
เข้าอุโมงค์แล้วพี่คะ
เข้าอุโมงค์ <laughs>
เข้าอุโมงค์
เป็นไงวันนี้เดินทาง
เดินทาง
สี่สิบคุ้มมากเลย
ไปได้หลายเมืองเกือบทั่วสวิต ขึ้นทั้งขึ้นเขาลงห้วยเนี่ยตอนตอนนี้อยู่แม่น้ำ
นี่นั่งรถไฟ
นี่อยู่ใต้อุโมงค์แล้วค่ะ
อืม รถไฟ ดูสิคะ โควิด ไม่มีคนเลยค่ะ นั่งสบาย เป็นเจ้าของรถค่ะ
รถส่วนตัวดิฉันเองค่ะใครสนใจจองได้นะคะเดี๋ยวฝากเบอร์โทรไว้ข้างล่างค่ะเดี๋ยวยายยัดตาไป
ค่ะ ออกจากถ้ำมาก็เจอภูเขา เจอน้ำ อันนี้เราจะไปซากันนะคะ ทางไปครัว เอ่อ เส้นนี้ก็จะผ่านหลังหวาด หลังหวาดก็คือ outlet อีก outlet หนึ่งที่นักท่องเที่ยว จะต้องมาแวะช้อปปิ้งกันที่นี่ ที่นี่สวยมาก สวยมากนะคะ นำเที่ยวสวิต นำเที่ยวสวิต วันนี้เป็นวันพักผ่อนจริงๆ เดินทางกัน สี่สิบ แฟรงค์นะคะ รอบเลยค่ะ Zürich ไปเบิร์น เบิร์นมาซากัน ซากันไปซังกันแลนด์ สี่สิบ แฟรงค์นะคะ ให้น้ำสะอาด เพราะว่าไม่มีนักท่องเที่ยวมาเยอะ เครื่องบินก็ไม่บินเยอะ ท้องฟ้าใส รถก็ไม่มีเยอะ รถก็วิ่งน้อย ปราศจากมลพิษ อากาศเป็นพิษ แต่เมืองสวิตอากาศไม่เคยเป็นพิษ ใครต้องการมาฟอกปอดก็ต้องมาเที่ยวที่สวิตนะคะ อยู่หนึ่งเดือนนี่ภูมิแพ้หาย โรคเจ็บไข้หาย ขอมาอยู่สักหนึ่งเดือนนะคะ
เข้า
มืด
เข้าอุโมงค์อีกแล้วค่ะ
<laughs> เข้าอุโมงค์แล้วค่ะ
ออกจากอุโมงค์แล้วค่ะ
<laughs> ด้านบนนั้นเป็นไฮเวย์ ทางด่วน
โอ้
ใครต้องการฟอกปอด
ยสวรรค์
ฟอกไต สูดอากาศ สะอาดสะอาด เดินทางมาสวิตนะจ๊ะ หนึ่งเดือนหายแน่นอน มาไหม มาไหม มาเที่ยวสวิตไหม สวยมากนี่เนี่ย
โอ้ น้ำสีมรกตโอ้โห my god ตายแล้วสวรรค์ค่ะสวรรค์กฤษณะศิวะลงมา ทั้งกฤษณะทั้งศิวะทั้งกันนะ ลงมาเลยครับ
สวยจริงๆนะ
โอ้โหตายแล้ว
น้ำเขียวเลยเห็นไหม
เป็นสีมรกตสีเขียวคราม
โควิดก็ดีนะน้ำสะอาด
อืม
ท้องฟ้าสะอาด ถนนก็สะอาด ไม่มีคาร์บอนไดออกไซด์เยอะ แต่ที่นี่มันไงเมืองสวิตก็ไม่มีมลสารพิษ
ค่ะ
ไม่มีสารพิษเยอะค่ะ เพราะ สวยสวยสวยคนละ
อื
ป๊าโถปัดโถปัดโถปัดโถ
ม
มีสองทางให้เดิน มีทางคนเดิน เลียบทางรถไฟ เลียบน้ำ ที่นี่จะมีป้ายบอกในการเดินทาง ทางรถจักรยาน ทางเดิน ทางคนเดิน ทางของม้า เขาจะมีแยกให้หมด ริมทะเลแพงค่ะ ที่ดินจะแพง บ้านจะแพง คนอยู่บน เขาก็จะแพง <laughs> ราคาแพงนะคะ ราคาที่ดินค่ะ สวยงามมาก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  พวกเราก็บ้าบอคอนี่เห็นไหมดูสิคนล่าโอ
โอ้ สูง้
ย
ที่เหมือนรูปหัวใจเลยอะต้นไม้อะที่เขาขึ้นมาเห็นไหม
เออ
มันมันติดกันอะ
เออ แล้วทำไมต้นไม้มันแบนกันอย่างนั้นน่ะ
<laughs> โอ้ยดูเกาะนั่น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 เกาะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้ยนกเกาะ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 
อุ๊ยคุ้มคุ้มคุ้มทริปนี้พี่
ฮะ
<laughs> ทริปนี้คุ้ม
สี่สิบบาทเนี่ยไปได้เรื่อยเลยนะ
คุ้มมากโอ้ยตายแล้วแม่เจ้า สวรรค์บนดินนะคะ สวยงามมากเลยค่ะเกาะกลางแม่น้ำ
โอ้พอลล่า เนี่ยดูดิเวิ้งสวย
ค่ะ
โอ้ยตายตายตาย